กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Uma Musume Pretty Derby ครับ โดยคลิปนี้ครับเราจะมาแนะนำตัวป่วนการแข่งขัน Champion Meeting รอบต่อไปครับผมก็คือตัวของน้องฮารุอุระเองครับ โดยฮารุอุระตัวป่วนนี้ทำยังไงนะครับผมนะคลิปนี้จะมาสรุปให้ฟังกันนะครับนะ โดยอย่างแรกครับผมต้องขอพูดถึงในส่วนของคุณสมบัติการแข่งขัน ซี เอ็ม นะครับผมนะสนามถัดไปครับผมก็คือสนามของเจมินี่ครับมีเงื่อนไขดังนี้ครับสนามต่อไปครับผม Champion Meeting จะเป็นสนามเกียวโต สามพันสองร้อย เมตรครับผมเป็นสนามไกลวิ่งขวานะครับผมนะฤดูใบไม้ผลิแดดดีสนามดีครับซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่าการจะปั้น stat ครับผมนะให้มาแข่งขันสนามนี้เนี่ยถือเป็นเรื่องที่อะไรที่ยากมากๆเลยนะครับดังนั้นครับผมนะการที่เราจะมาปั้นม้า stamina พันสอง speed พันสองครับผมในการวิ่งสนามนี้ก็ค่อนข้างจะถือว่ายากมากๆเลย และนั่นแหละครับผมคือถึงคิวครับผมของน้องตัวป่วนของเราผมฮารุอุระตัวป่วนนะครับผมนะน้องแกป่วนยังไงครับผมและมี stat แบบไหนปะดูกันเลยครับโดยอย่างแรกขอพูดถึงในส่วนของสตาร์ stat ครับผมนะของตัวน้องฮารุอุระตัวป่วนกันก่อนดีกว่านะครับนะน้องแกเป็นแบบไหนปะดูกัน อ่ะอันนี้คือ stat ครับผมของน้องฮารุอุระตัวป่วนของเราครับผมนะก็คือทำให้ stat มันกากที่สุดครับผมเท่าที่จะทำได้นะครับนะเรียกว่าตัวนี้ครับผมนะพอเราเอาไปวิ่งแข่งขึ้นมาปุ๊บแน่นอนครับผมแพ้แน่ๆนะครับนะแต่เนื่องจากการที่ stat ของน้องแกค่อนข้างถือว่ากากมากเกินไปนะครับผมนะมันเลยส่งผลครับผมในส่วนของ position หรือตำแหน่งการวิ่งของตัวระบบเกมอย่างมากเลยครับนะอย่างที่ทราบกันดีครับนะว่าถ้าเกิดเรานะครับผมนะเลือกสไตล์การวิ่งนะครับผมนะตัวเกมก็จะให้เราครับผมอยู่ในส่วนของจุดเริ่มต้นนะครับผมหรือตำแหน่งที่ถูกต้องของสไตล์การวิ่งของแต่ละตำแหน่งใช่ไหมครับอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นวิ่ง front นะครับผมนะก็จะอยู่หน้าสุดใช่ไหมวิ่ง pace ครับผมก็คือจะเป็นกลางลงมานะครับผมนะวิ่ง late ก็จะแถวแถวประมาณตำแหน่งที่เกือบเกือบท้ายๆกลุ่มนะครับผมแล้ววิ่งเองก็คือท้ายกลุ่มไปเลย แต่ถ้าเกิดเราใช้ตัวของด็อกครับผมฮารุระตัวนี้ครับผมนะไปวิ่ง front ขึ้นมาครับตัวระบบเกมครับผมนะก็พยายามดันครับผมเข็นน้องแกให้ขึ้นมาในส่วนของตำแหน่ง front พอขึ้นมาตำแหน่ง front ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแต่เนื่องจากว่าน้องแกครับวิ่งไม่ไหวนะครับผมนะดังนั้นเนี่ยตำแหน่งของน้องแกก็จะค่อยเลื่อนลงมาเรื่อยๆเลื่อนมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆครับทำให้ในส่วนของตัวระบบเกมครับผมการคำนวณ position ทุกอย่างมันจะ down ลงมาทันทีครับและส่งผลครับให้ในส่วนของตำแหน่ง position อื่นครับผมส่งผลตามลงมาครับผมถ้าเนื่องจากว่า front ที่ควรจะอยู่หน้าสุดครับผมกลับไปอยู่ในส่วนของหลังสุดของกลุ่มนะครับผมนะก็เลยทำให้ stamina ของเราครับผมนะในส่วนของกลุ่มๆทุกคนเนี่ยก็โดนดึงในส่วนของความเร็วตามไปด้วยนะครับนะหรือก็คือมุกเนี้ยที่เขาเรียกกันในส่วนของเซิร์ฟ Japan ครับผมก็คือตัวของฮารุอุระดึงจอนะครับผมนะเอาจริงต้องบอกว่ามุกนี้นี่คือทาง Japan เขานิยมใช้กันพักหนึ่งเลยครับนะซึ่งเราก็บอกว่าตอนนี้ทางเซิร์ฟของระบบ global เขาก็ยังไม่ได้แก้ไขในส่วนของ patch นี้นะครับนะดังนั้น patch นี้ครับผมนะไม่ได้ใช้งานได้ตลอดเวลานะครับผมนะแต่มันจะใช้งานครับผมในส่วนของอ่าอนาคตบางครั้งนะ อ่ะ โอเคนะครับนะงั้นเดี๋ยวเราเอาดูครับผมนะในส่วนของ book นี้เนี่ยเอาไปวิ่งนะครับผมจะเป็นไงบ้างมาดูกันเลยครับ โอเคครับงั้นเรามาเริ่มทำการทดสอบกันเลยนะโดยอย่างแรกเราจะลงสนามเทนโดโชครับนะแล้วก็ปรับในส่วนของค่า stack ครับผมต่างๆให้เป็นตามเงื่อนไขการแข่งขันนะจากนั้นครับก็เอาน้องฮารุอุราครับผมนะซึ่งเป็นตัวทดสอบที่เราเอามาลงรอบนี้ด้วยนะครับนะก็ลงมาปุ๊บอย่าลืมปรับครับผมให้น้องแกมาวิ่งสาย front runner ด้วยนะ อ่ะจากนั้นครับผมนะก็เลือกเอาม้าแข่งครับผมลงแข่งตาม stack ที่เราปั้นได้เลยนะครับนะก็มีใครบ้างครับผมโอคุรินะครับผมนะ speed พันสองครับผม stamina เก้าร้อยกว่านะ power แปดร้อยครับ นะวิ่งสาย pace นะครับนะแล้วก็โกชิปครับผมนะก็จะเป็นตัวนี้นะ speed พันสองครับผมนะ stamina หนึ่งพันสามร้อยนะครับผม stamina แล้วก็ power เก้าร้อยกว่าครับนะอ่า แล้วก็ที่เหลือครับผมใส่อะไรก็ได้ให้มันครบๆนะครับผมนะเพราะว่า อ่า อ่ะโอเคครับตอนนี้เราก็จะเริ่มทำการทดสอบแล้วนะสังเกตครับผมในส่วนของมาที่เข้ามาแข่งในรอบนี้เนี่ยก็คือไม่มีใครเลยครับผมนอกจากน้องอูระของเราครับผมนะที่วิ่งสาย front นะครับผมนะที่เหลือจะวิ่งสาย pace สาย late สาย end กันหมดเลยนะครับนะซึ่งแผนนี้ครับผมนะมีเงื่อนไขสำคัญสำคัญหนึ่งก็คือน้องอูระครับผมต้องเป็นม้าตัวเดียวครับผมนะที่วิ่ง front นะครับนะ อ่ะโอเคครับที่เหลือก็ป่ะลุยกันเลยครับ อ่ะโอเคครับที่เหลือก็มาลุยกันเลยนะ โดยหลักๆครับผมตามเงื่อนไขครับนะเมื่อเราตั้งน้องอูล่าครับผมนะเป็นคนวิ่ง front ครับผมน้องแกก็จะพุ่งไปก่อนใครเพื่อนนะแต่ด้วย stack ของน้องแกที่กากเหลือเกินครับนะน้องแกก็จะค่อยลงไปเรื่อยๆครับลงไปเรื่อยๆนะครับผมนะตอนนี้ก็อย่างที่เห็นอยู่แค่ออกตัวน้องปุ๊บน้องแกก็ล่วงลงมาข้างล่างแล้วนะครับนะและส่งผลครับผมอะไรบ้างครับผมมันจะส่งผลทำให้อ่า stack หรือ position ของสไตล์การวิ่งอื่นครับผมนะเละหมดเลยนะครับนะตอนนี้ก็คือน้องค่อยๆตกไปเรื่อยครับพอตกลงไปเรื่อยมากๆครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าน้องแกจะตกไปได้ไกลแค่ไหนนะครับนะส่วนโอคุริแคปครับผมนะซึ่งเป็นมาที่เรียกว่าตั้ง stack มาครับผมนะที่มีทั้งค่า power กับ speed ที่สูงครับผมก็เลยทำให้วิ่งสนามนี้ครับผมค่อนข้างจะถือว่าชิลพอสมควรเลยครับ อ่านะครับผมตอนนี้น้องอูล่าครับผมก็ลงไปเรื่อยๆนะครับผมนะพอลงไปเรื่อยขึ้นมาปุ๊บเนี่ยสังเกตเลยครับตอนนี้น้องแกดาวดาวไปไกลมากครับนะดาวแบบไกลแบบไกลมากๆเลยตอนนี้คือล่วงไปเป็นที่เก้าครับผมก็คือคนสุดท้ายของกลุ่มแล้วนะครับนะ
その後ろにさんばん、
อ่านะครับผมนะ
きゅうばん、後ろにばん、さらには
สังเกตเลยครับว่าตัวของโกชิปครับผมก็แปลกๆนะครับผมนะวิ่งมาผิดแผนนะครับผมนะอยู่มาหน้าสุดเลยครับเละไปหมดเลยครับตอนนี้นะครับผมนะ
正面
息を入れるタイミングがあればいいですが。
โกชิปผมตอนนี้คือล่วงมาเป็นที่หนึ่งขึ้นมาเป็นที่หนึ่งเฉยเลยนะครับนะ
そして内目をつきましてはごばん、よんばん手にろくばん、その後はちばん、
อ่าก็ค่อยๆครับผมดาวลงไปเรื่อยๆนะครับนะตอนนี้น้องแกยังฟิตอยู่นะครับ
ゴールドシップ、さらにオグリキャップ、いちコーナーからにコーナーへ向かう。前方から後方まで隊列は縦長になっています。
เนี่ยครับผมตายเป็นตอนนี้คือ position นี่คือเละไปหมดเลยนะครับนะ
先頭は相変わらずゴールドシップ、に馬身離れてオグリキャップ、大きく離れてハルウララ、に馬身差、ごばん、ろくばん、ごばん手、そしてその後ろから行くのはさんばん、そして外目をつきましてははちばん、
อ่ะโอเคนะครับนะค่อยๆดูเอานะครับนะตอนนี้ตัวของอุระครับผมนะก็อย่างที่เห็นครับน้องแกครับผมอยู่ตำแหน่งที่สามนะครับผมนะแต่ดูจากกลุ่มที่ครับผมคือมันกลายเป็นว่ากองไปรวมกันครับผมอยู่ในส่วนของท้ายกันหมดเลยครับผมนะก็เลยทำให้ position หลายๆอย่างครับผมนะเละไปหมดเลยนะพวก skill ที่มีการออก skill นะครับผมว่าเออต้องมีการวัดกันที่ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มนะครับผมนะหรือพวกประมาณว่าเออต้องอยู่ในระยะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มครับผมตอนนี้ก็คือเละไปเป็นท่าเลยครับนะแล้วก็เข้าสู่ช่วง last spurt ครับผมนะอุระตอนนี้ก็คือจะเก่าเก่าอีกครับผมก็คือไปกอรวมกันหมดเลยครับอืม
ハルウララ、きゅうばん、
ก็เลยกลายเป็นการแข่งขันระหว่างตัวของโกชิปครับผมกับตัวของน้องโอคุริแคปไปเรียบร้อยแล้วครับนะ
一気にレースが動きます。
まだ差がある。ここから
<laughs> โกชิปกูกลายเป็นสาย front เลยครับผมอย่างที่บอกไปครับผมนะมันส่งผลครับผมทำให้ position ต่างๆเนี่ยคือเละไปเป็นท่าเลยครับนะ
栄光までよんひき、最終コーナーを曲がって最初に駆け抜けてきたのはゴールド
อ่ะก็โอเคนะครับถามว่ามุกนี้นะครับผมนะมีประโยชน์ยังไงบ้างครับผมหลักๆก็คือมันเป็นการดึงนะครับผมนะให้มาทุกตัวครับผมนะมีการชะลอความเร็วครับผมนะทำให้การใช้ค่า stamina ครับผมนะมีการใช้ค่าลดลงอย่างมากนะครับนะแน่นอนครับผมว่าเราจะได้ส่วนของค่าประหยัดครับผมในส่วนของ stack กันได้นะครับนะ
ゴールドシップ、足色は衰えない。
อ่ะโอเคนะครับนะก็คือมันเป็นการดึงครับผมนะในส่วนของกลุ่มทั้งหมดนะครับผมนะให้ตามนะครับผมในส่วนของค่าอ่า stack ของตัวอูระไปนะครับผมนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปก็คือน้องแกวิ่ง front นะครับผมนะพอวิ่ง front เข้ามาปุ๊บเนี่ย front มันจะบังคับให้วิ่งในส่วนของตำแหน่งหน้าสุดใช่ไหมพอไปวิ่งตำแหน่งหน้าสุดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็ส่งผลทำให้ม้าอื่นๆครับผมนะก็ต้องชะลอนะครับผมนะตามตัวของอูระไปด้วยนะครับนะและแน่นอนครับผมว่าของพวกเราที่มี stack ในส่วนของค่า speed กับ power ที่สูงกว่าครับผมนะก็จะสามารถได้เปรียบตรงนี้มากกว่านะอืมมาต่อกันในส่วนของแนวทางการรับมืออุระละดึงจอนะครับผมนะทำยังไงครับอย่างแรกก็ไม่ยากครับผมเราก็แค่หาตัวละครหนึ่งตัวครับผมนะที่วิ่งสาย front runner ครับผมที่วิ่งดีกว่านะครับผมนะวิ่งจริงจังกว่าแค่นี้ก็จะสามารถแก้ bug ในส่วนของตัวฮารุอุระละได้แล้วนะครับนะใครที่เกิดกลัว bug นี้ครับผมก็แค่ปั้นในส่วนของม้า Front runner ครับผมสักหนึ่งตัวนะครับผมนะก็เอามานะครับผมในส่วนของ stack ครับผมให้สามารถวิ่งสนามไกลนะครับผมนะตัวส่วนดีให้ไหวครับผมแค่นี้ก็ถือว่าพอแล้วนะครับนะก็พยายามปั้น front runner ครับผม speed สูงๆ stamina สูงๆครับผมนะแล้วก็ power ดีถึงกับหนึ่งครับแค่นี้ก็จะสามารถแก้ทางนะครับผมในส่วนของน้องอูระตัวนี้ได้แล้วนะครับนะก็แค่เลือกครับผมนะสักตัวหนึ่งนะครับนะแล้วก็ปรับในส่วนของการวิ่งเป็นสาย front runner ครับนะแค่นี้อูระก็ดึงจอก็จะหมดผลทันทีครับก็ถือว่าแก้ทางได้ไม่ยากนะครับผมนะเพราะว่าการปั้นในส่วนของมามาวิ่งแข่งในส่วนของสนาม ซี เอ็ม รอบนี้ถือว่าโหดเอาเรื่องอยู่นะดังนั้นหลายๆคนครับผมนะที่ไม่ไหวครับผมเขาอาจจะหนีไปแข่งในส่วนของระดับ B เอาก็ได้นะครับนะแต่ถ้าเกิดใครที่อยากท้าทายนะครับผมนะก็สามารถขึ้นมาตรงส่วนนี้ได้และถ้าเกิดใครกลัวมุกก็ไม่ยากครับผมนะก็แค่ปั้นม้าสาย front runner ครับผมสักหนึ่งตัวนะครับผมนะแล้วก็เลือกสไตล์การวิ่งเป็น front runner ด้วยนะแค่นี้คุณก็จะสามารถวิ่งสนามนี้ไหวแล้วนะครับนะก็ขอจบลงครับผมในส่วนของแนวทางการเล่นมุกในส่วนของอูราดึงจอเพียงเท่านี้ครับผมนะหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย สวัสดีนะครับ